มา วันนี้ต้มยำไก่ ต้มยำไก่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ต้มยำแบบบ้านๆ นะ ก็ผลิตภัณฑ์ประจำครัวอย่าลืมนี่ แปะไว้ให้แล้ว ที่ไหนก็มีขาย แต่ในติ๊กต็อกเขาจัดโปรไว้มันถูก ซื้อมาตุนไว้ได้เนี่ย เยอะๆ เลย ราคาไม่แพง ข้างนอกก็ซองหลายบาท อย่าลืมนะครับเนี่ย ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ลองเอามาใช้เลย เป็นเครื่องครัว อยู่ไร่อยู่นาเราซื้อตุนไว้เยอะๆ เลย ราคาถูก อ่ะ น้ำพุ่งน้ำเดือดแล้ว เอาเครื่องต้มยำลงไปเลย ไก่ของเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลงไปเลย เอาแบบต้มยำแบบบ้านๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย เยอะแยะ ก็ปรุงรสไปหน่อย ใส่เกลือนำไปหน่อย นี่ ตัวนี้ตัวเดียวจะทำให้นัวเลย อย่าลืม ที่ไหนก็มีขายอันแบบเนี้ย แต่ว่าในติ๊กต็อกเขาจัดโปรนะ ซื้อมาตุนไว้เยอะๆ ได้ เนี่ย จะหมดห่อแล้ว ซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะ เนี่ยจะหมดห่อแล้ว นี่ อ่ะ นี่เลย ตามนี้เลย นี่เลย ในตะกร้าเลย อ่ะ นี่ไปเก็บใบมะขามอ่อนมา ใส่ใบมะขามด้วย รากผักชีใส่ลงไป หอมใบมะขาม อ่ะ ตอนนี้สุกแล้ว ต้นหอมลงเลย นี่ ต้นหอมลงเลย อ่ะ หอมผักชีโรยลงไป ตอนนี้ก็เสิร์ฟเลย สุกเรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อนไป ตอนนี้เราไปปรุงอีกทีนึง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อ้าว นี่เลย โรยนี่ไปหน่อย นี่ ปรุงเรียบร้อยแล้ว ก็มีพริกสด มีพริกสด มะนาวตาม ต้นหอมโรยหน่อย นี่ ก็จะได้ฉ่ำๆ แบบนี้เลย นี่เลย มะนาวลูกใหญ่ๆ แบบนี้เลย บีบน้ำเยอะๆ ใส่เข้าไป อ่ะ เราก็จะได้ต้มยำแซ่บๆ ก็จะได้ต้มยำแซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลย ไป ลุยกันเลยตอนนี้